โรงเรียนวัดหนองบัวปทุมมาพิพัฒน์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรี เขต หนึ่ง บริบทที่ สิบหก โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ทางโรงเรียนได้ดำเนินงาน โดยปรับประยุกต์หนองบัวโมเดลของโรงเรียนเข้ากับร่างต้นแบบนวัตกรรมคุณภาพเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษารางวัล IQA Award จำแนกตามบริบทโรงเรียนประถมศึกษาที่อยู่ในโครงการของรัฐบาล โดยใช้นวัตกรรมคุณภาพเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา พี ดี ซี เอ เพื่อพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง
แต่ก่อนอื่นเรามารับชมประวัติความเป็นมาของโรงเรียนกันก่อนดีกว่าค่ะ
โรงเรียนวัดหนองบัวปทุมมาพิพัฒน์ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เดิมชื่อโรงเรียนประชาชนตำบลหนองบัว อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี อาศัยศาลาการประเรียนของวัดหนองบัวเป็นที่เรียน มีนักเรียน ห้าสิบเก้า คนและครูหนึ่งคน คือ นายละออบริบูรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลวงอนุทัยธาดา นายอำเภอเมืองจันทบุรี พร้อมด้วยขุนรัตโนภาสศึกษากร ศึกษาธิการอำเภอเมืองจันทบุรี ได้สร้างอาคารเรียนชั่วคราวหลังหนึ่งเพื่อใช้เป็นที่เรียน ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง กรรมการศึกษา พร้อมด้วยผู้อุปการะโรงเรียน โดยพระครูสังวรสมณคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองบัว ได้จัดสร้างอาคารเรียนขึ้นอีกหลังหนึ่ง และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เปลี่ยนชื่อโรงเรียนมาเป็นโรงเรียนวัดหนองบัวปทุมมาพิพัฒน์จนถึงทุกวันนี้ และนับตั้งแต่ก่อตั้งมา โรงเรียนวัดหนองบัวปทุมมาพิพัฒน์ ได้เจริญรุดหน้ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาเป็นลำดับ มีชื่อเสียงและเกียรติภูมิในด้านการเป็นผู้นำการศึกษา แสดงไว้เป็นที่ปรากฏตลอดมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ เก้า นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนชาวหนองบัวเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบัน โรงเรียนวัดหนองบัวปทุมมาพิพัฒน์ ได้จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นต้นแบบโรงเรียนในฝันของจังหวัดจันทบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นหนึ่งใน สิบสอง โรงเรียนจากโรงเรียนทั่วประเทศ ให้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อความเป็นผู้นำในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือโรงเรียนอัจฉริยะจัญญา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โดยมีนางสาวนงลักษณ์บุญสวัสดิ์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
ตึกสูงใหญ่ดูสร้างสรรค์ที่มองเห็นนั้นสร้างจากเม็ดทราย ชีวิตผู้คนหลากหลายผูกพันกันไว้ด้วยสามัคคี เรามีโรงเรียนคุณภาพ มีชุมชน ที่น่าอยู่ มีคุณครู เอาใจใส่เด็กได้เรียนรู้อย่างเท่าเทียมกัน
เด็กน้อยเติบโตสร้างสรรค์ด้วยการศึกษาผ่านการรู้เรียน ขยันนั่งอ่านนั่งเขียนมีทักษะชีวิตคู่คุณธรรม พวกเรา จะเดินหน้า เพื่อพัฒนา ไปพร้อมกัน ให้สัญญา ทุกอย่างก้าว จะไม่ทิ้งใคร ไว้ข้างหลัง สิ่งเล็กๆพัฒนาชาติมีโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งชุมชนหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งกำลังหนึ่งพลังความตั้งใจ หนึ่งคุณครูหนึ่งนักเรียนทั้งหญิงชายพัฒนาเมืองไทย ไปพร้อมๆกัน เด็กน้อยเติบโตสร้างสรรค์ด้วยการศึกษาผ่านการรู้เรียน
ขยันนั่งอ่านนั่งเขียนมีทักษะชีวิตคู่คุณธรรม พวกเราจะเดินหน้า เพื่อพัฒนา ไปพร้อมกัน ให้สัญญา ทุกอย่างก้าวจะไม่ทิ้งใคร
ไว้ข้างหลัง สิ่งเล็กๆพัฒนาชาติมีโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งชุมชนหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งกำลังหนึ่งพลังความตั้งใจ หนึ่งคุณครูหนึ่งนักเรียนทั้งหญิงชายพัฒนาเมืองไทย ไปพร้อมพร้อมกันพัฒนาชาติมีโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งชุมชนหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งกำลังหนึ่งพลังความตั้งใจ หนึ่งคุณครูหนึ่งนักเรียนทั้งหญิงชายพัฒนาเมืองไทย ไปพร้อมพร้อมกัน
ต้นแบบนวัตกรรมคุณภาพเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา พี ดี ซี เอ เพื่อพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง มีองค์ประกอบ กระบวนการดำเนินงานและปัจจัยหนุนเสริมดังนี้ P Plan การวางแผนโดยการวางเป้าหมาย ออกแบบโครงการและหาจุดเน้นสำคัญ D Do การลงมือปฏิบัติ ทำการสร้างทีมงาน Teamwork สร้างความเป็นเอกภาพ Unity และสร้างการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม Participation Management C Check การตรวจสอบประเมิน โดยเน้นไปที่ผู้เรียน การประเมินสัมฤทธิ์ผล Achievement การนิเทศภายใน Supervision และการประเมินการดำเนินการ Assessment A การปรับปรุงพัฒนาซึ่งทำได้ผ่านการรายงานตนเอง โดยเน้นการสะท้อนคิด Reflection มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ Accountability มีความมุ่งมั่นในการรักษาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง และการสร้างแรงจูงใจสู่สัมฤทธิ์ผล Achievement Motivation
ปัจจัยหนุนเสริมต่อความสำเร็จในการประกันคุณภาพการศึกษา หนึ่ง ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ ขับเคลื่อนกระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยยึดโรงเรียนเป็นฐาน และให้ความสำคัญกับการสร้างวัฒนธรรมการปฏิบัติงานของครู และบุคลากรของโรงเรียน โดยดำเนินการดังนี้ ศึกษาวิสัยทัศน์ พันธกิจและกลยุทธ์ของโรงเรียน เพื่อให้เห็นภาพความสำเร็จที่ต้องการในอนาคต แล้วกำหนดวัฒนธรรมองค์กรที่เอื้อต่อการปฏิบัติงาน เพื่อบรรลุเป้าหมายของโรงเรียน โดยให้ทุกคนในโรงเรียนได้มีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง ประเมินและวิเคราะห์วัฒนธรรมองค์กร เพื่อหาช่องว่างระหว่างวัฒนธรรมองค์กรที่เป็นอยู่กับวัฒนธรรมองค์กรที่ต้องการให้เกิดขึ้น เสริมสร้างและพัฒนาวัฒนธรรมองค์กรใหม่ วัดผลประเมินผล และปรับปรุงอย่างต่อเนื่องโดยใช้วิธีการต่างๆ สอง บุคลากรแกนนำมีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักในคุณค่าของระบบประกันคุณภาพภายใน สาม มีการระดมความคิดเห็นจากผู้ปกครองและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการจัดการศึกษา และนำมาวางแผนเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งผลให้โรงเรียนประสบผลสำเร็จในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้เรียนเกิดคุณภาพตามเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้ ผู้ปกครองครอบครัว ชุมชน และทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์และพันธกิจของโรงเรียน สี่ ส่งเสริมกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพและมีความเป็นผู้นำการสอนอย่างมืออาชีพ ห้า มีกระบวนการตรวจสอบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้การนิเทศภายใน และมีการนิเทศกำกับติดตาม สรุปผลการดำเนินงานทุกโครงการทุกกิจกรรมในโรงเรียน
โดยทางโรงเรียนได้มีการประชุมวางแผนงานเพื่อปรับแผนการดำเนินงานต่างๆของโรงเรียนภายใต้ร่างต้นแบบนวัตกรรมคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ให้เข้ากับกรอบแนวคิด หนองบัวโมเดล เพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จในการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนอย่างยั่งยืน ดังนี้ N Network สร้างเครือข่ายในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ O Operation ดำเนินงานเพื่อสร้างให้เกิดการพัฒนาและก่อให้เกิดความก้าวหน้าขององค์กร N National Prosperity มุ่งให้เกิดความเจริญของชาติ G Goals มุ่งสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ B Best Practice สร้างการปฏิบัติงานและผลงานที่เป็นเลิศ U Uniqueness สร้างเอกลักษณ์และดึงความสามารถของแต่ละคนออกมา และ A Application นำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพ สรุปผลการดำเนินงาน จากการที่โรงเรียนได้มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา โดยใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมของครู บุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาในระยะ สาม ปี มีการกำหนดมาตรฐานตัวชี้วัด การตัดสินคุณภาพอย่างเหมาะสม สอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจ ค่านิยม และความโดดเด่นของสถานศึกษา ผู้บริหารโรงเรียนมีศักยภาพและมีวิสัยทัศน์ เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปตามเป้าประสงค์ที่กำหนด บริหารจัดการให้บุคลากรทุกคนและทุกภาคส่วน ได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการการศึกษาของโรงเรียน รวมการจัดทำแผนปฏิบัติการ ขับเคลื่อนโครงการและกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง มีการประชุม กำกับติดตาม นิเทศ ตรวจสอบสร้างความเข้าใจอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับของชุมชน และได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนด้วยดีเสมอมา โรงเรียนมีการประเมินตนเองเป็นระยะ มีผลการประเมินตนเองที่ตรงกับสภาพจริงและเชื่อถือได้ มีการจัดทำรายงานผลการประเมิน เพื่อสื่อสารแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และนำผลการประเมินมาเป็นแนวคิดวิธีปฏิบัติ เพื่อปรับปรุงและพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีความรับผิดชอบ มีความรู้ความสามารถ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมค่ายสเต็มศึกษา ค่ายคุณธรรม ค่ายทักษะชีวิต กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมดนตรีไทยและดนตรีพื้นบ้าน การแข่งขันกีฬาและนันทนาการ กิจกรรมค่ายลูกเสือ กิจกรรมทักษะอาชีพการเลี้ยงไก่ไข่ ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนวัดหนองบัวปทุมมาพิพัฒน์ มีสภาพแวดล้อมด้านอาคารสถานที่ร่มรื่นสวยงาม มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ผู้บริหารมีความเอาใจใส่และส่งเสริมในทุกๆด้าน ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สูงกว่าระดับประเทศและระดับต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมจนได้รับรางวัลต่างๆ และได้เป็นตัวแทนในระดับเขตพื้นที่เข้าแข่งขันในระดับภาคด้วย ท้ายที่สุดจึงเกิดเป็นวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตร มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีคุณธรรมนำความสุข มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มีคุณภาพชีวิตพอเพียง มีผลการทดสอบระดับชาติสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และได้รับรางวัลต่างๆ และนี้ก็นับเป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้อย่างดี แก่ระบบประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนวัดหนองบัวปทุมมาพิพัฒน์